โอ้โห เช้าวันนี้ ดู ดอกบานชื่นดอกนี้ แปลกตามาก ดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ว่าสวยงามแปลกตาจริงๆ สวัสดีครับ เช้าวันพฤหัส ตื่นเช้ามา อากาศเย็นสบายเลยวันนี้ ยี่สิบ องศา นะ แถมมีบรรยากาศแบบ หมอกจางๆด้วยนะ สวยงามเลยนะ แล้วก็พามาชม ดอกไม้สวยๆกันในสวน ไป เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศหมอกจางๆว่าสวยงามจริงหรือเปล่า เนี่ยฮะ บรรยากาศในคลองนะ เราจะเห็นไอหมอกจางๆนะ มองไกลๆ บางๆ สวยงามฮะ บางทีเราก็แยกไม่ออกระหว่างหมอกหรือควัน แต่ถ้าเป็นควันมันต้องมีกลิ่นใช่ไหม อันนี้มันก็ ไม่ได้มีกลิ่นอะไรนะ ก็คิดว่าคงเป็นหมอกแหละ อ่ะ บรรยากาศยามเช้า ชมสวนริมคลอง เนี่ย เนี่ย มาดูสีสันดอกไม้สวยๆนะ ดอกบานชื่น สวยงามมากนะ คือถ้าเรามองผ่านๆ มองเผินๆ มันก็ สวยงาม นะ โดยรวมก็คือสวยงาม แต่ถ้าเราเจาะไปเป็น ในแต่ละดอกแต่ละดอกเนี่ย เออ มันก็ สวยงามแปลกตาเหมือนกันนะ อ่ะ เนี่ย มาดู ดอกนี้ เราดูดอกอื่นเนี่ย เห็นไหม มันเป็นระเบียบ มันสวยงามนะ แต่เรามาดูดอกนี้ ดู แต่ละกลีบ ไร้ทิศทาง แต่ว่ามันก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะ เนี่ยฮะ ดูสีสัน เออ เนี่ยแหละฮะ บางที ความแปลกความเพี้ยนเนี่ย ก็ทำให้เกิดความสวยงามเหมือนกัน ยิ่งดอกที่เริ่มบานก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ สวยงามแปลกตา อ่ะ มาดูอีกดอกหนึ่ง เพี้ยนเพี้ยนบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะ แต่ว่าก็เป็นเสน่ห์ สวยงามฮะ แล้วก็ดอกที่ มันปกติ มันก็สวย เนี่ยฮะ สวยไปอีกแบบหนึ่งนู่นนะ เพลินฮะยามเช้าอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ฟังเสียงธรรมชาติ สดชื่นฮะ และจิบกาแฟไปด้วย ฟินจริงๆ